เรียนเรียนผู้สื่อข่าวก่อนก่อนก่อนเข้า ถ่ายนะครับ คนนี้เป็นผู้เสียหาย ที่ถูกหลอกจะให้เข้าเป็นตำรวจ นะฮะหลอกลวงเงินจะให้เข้าเป็นตำรวจ คนนี้คือวินที่เป็นพยาน ว่าเคยเนี่ยรู้จักคนนี้ในฐานะตำรวจและแต่งชุดตำรวจมาในวินด้วย นะอ่ะขยับมาข้างหน้า
ครับ พร้อมนะครับ เอ่อสวัสดีผู้สื่อข่าวครับวันนี้นะครับ ทาง ทหารพัน สื่อสาร ที่สิบสองนะครับร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.พญาไท ได้ได้ร่วมกันจับกุม ได้ร่วมกันจับกุมนายเจษฎานะครับ ซึ่งซึ่งทางทหารท่านท่านรับผิดชอบเรื่องเรื่องเรื่องวินเนี่ยอยู่แล้วนะครับก็ได้ทำการตรวจสอบแล้วก็พบนายเจษฎาเนี่ย ใช้รถ จักรยานยนต์ซึ่งซึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตลอดเวลานานแล้ว เอ่อ ก็ เข้าไปสอบถามรวมทั้งมีคนแจ้งนะครับรวมทั้งทางทางกรรมการแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นด้วยแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งซึ่งปฏิบัติไม่ถูกต้อง เอารถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมารับจ้างขับวินอยู่ตรงหน้าภัตตาคารฮงหลีนะครับหลังป้ายรถเมล์นะก็ได้เข้าไปตรวจสอบร่วมกับทาง ทางทหารร่วมกับทางจราจรพญาไทโดย ทางรองผู้กำกับจราจรนะครับ ไปช่วยกันตรวจสอบดูพอตรวจสอบเสร็จปั๊บก็ ไปพบนายเจษฎาเนี่ยก็ก็มีใบขับขี่ใบขับขี่แต่ว่ามีรูปเป็นยศร้อยตำรวจโทแต่ระบุว่าชื่อนายเจษฎาเนี่ยนะครับตามตามตามนี้นะครับที่ที่ได้แสดงมาพอเราตรวจสอบเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ก็เป็นนายเจษฎา เบื้องต้นนะครับก็ก็จับข้อหาใช้รถผิดประเภทนะฮะ พอตรวจสอบกันไปกันมาแล้วปรากฏว่านายเจษฎาเนี่ยก็มีผู้เสียหายอยู่ใกล้ๆนั้น ซึ่งซึ่ง ก็ไปสมอ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่แล้วก็สามารถเข้าพาเข้าเป็นตำรวจได้นะครับผู้เสียหายก็นั่งอยู่ข้างๆนะครับก็ก็มา เสียเงินเสียทองให้นายเจษฎาแล้วก็ ก็ปรากฏว่า ดำเนินการไม่ได้นะครับ ทั้งหมด เป็นจำนวนเงินทั้งหมดหมื่นเจ็ดคือท่านนี้มีผู้หญิงแล้วก็มีน้องน้องน้องชายคนหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นมาเป็นผู้เสียหาย คือคือเป็นสองเรื่องในในคนคนเดียวกัน คร่าวๆมีรายละเอียดเท่านี้ครับ ทางทหารมีอะไรชี้แจงเชิญครับ
ขออนุญาตก็เรียนให้ทราบในส่วนของ กองพันทหารสื่อสารที่สองรักษาพระองค์โดยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เราก็ดำเนินการตรวจกวดขันในส่วนของรถรับจ้างสาสาธารณะมาโดยตลอดนะครับ ลักษณะของ ผู้กระทำความผิดเนี่ย ชุดที่ลาดตระเวนเนี่ยเห็นมาหลายครั้งแล้ว นะครับ แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยดำเนินการเข้าจับ นะครับ ตอนแรกก็เข้าไปสอบถามนะครับจริงๆความผิด ความผิดมันก็แค่ณตอนนี้ก็คือแค่ยึดรถนะครับ ก็คือรถผิด เอารถผิดประเภทมาใช้เป็นรับขับขี่สาธารณะ แต่เจ้าตัวมีการแสดงว่าเป็นตำรวจ เหมือนจะแสดง อ อยากให้ช่วยเคลียร์ให้กับเจ้าหน้าที่ นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ทหารเราก็ดูแล้วลักษณะมันแปลกๆนะครับ ก็เลยประสานกับทางตำรวจ ด้วยนะครับก็มาปรากฏว่าตรวจสอบก็เป็นไปตามที่ได้เรียนชี้แจงไปที่ผ่านมา พอก็มีผู้ร้องเรียนเข้ามาตามที่เห็นนะครับ ก็ไปหาข้อมูลมาว่ามีการแสดงตัวว่าเป็นตำรวจในท้องที่นะครับ ก็คงแจ้งเพิ่มเติมให้ทราบกันนี้ครับ ใครสงสัยอะไรไหมครับ
ในส่วนของผู้เสียหายอะค่ะที่เขาหลอกนี่มีการหลอกยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นก็คือเอ่อรู้จักผู้ใหญ่แล้วก็สามารถพาเข้าเป็นตำรวจได้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะครับทางผู้เสียหายเหมือนกับเขาก็ดำเนินการอยู่
มีการหลอกเอาเงินไปหรือยังคะได้มีการ
เอาออกไปแล้วครับทั้งหมดหมื่นครั้งแรกหมื่นหนึ่งครั้งหลังก็เจ็ดพัน
เขาเข้ามาขับวินตรงนี้ได้ยังไง ผู้ต้องหา
ก็ทาง ประธานเขามาสมัครแล้วก็มาเนี่ยคือคือตอนนี้นี่คือกรรมการก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังดำเนินการ
อืม
ยังไม่เรียบร้อย
ขับมานานแล้วยังฮะที่ที่แอบอ้าง
นานแล้วนะครับทหารว่า
เห็น เห็นหลายครั้งแล้วครับ แต่
นานนานแล้วครับ
ที่นี่แต่พอสอบถามประธานวินก็บอกว่านานแล้ว แล้วก็มีการแสดงว่าใส่เครื่องแบบมาในวิน ใส่เครื่องแบบมาในวินมาแสดงว่าเป็นตำรวจ สามารถดูแลวินได้
สอบถามผู้ต้องหาหน่อยอะค่ะทำไมถึงแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะ
เริ่ม
ไว้
ผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาว่า
เงยหน้าได้แล้ว
ได้
ครับ
บอกไปเลยพูดไปเลย
ตอนแรกอยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็น
อยากเป็นตำรวจครับ
แต่ไม่ได้เป็น
เอ่อ ไม่ได้เป็นครับ
เริ่มเริ่มอ้างตัวเป็นตำรวจนานหรือยังครับ
นานยังที่เคยอ้างว่าเนี่ย
อะไรนะครับ
นานหรือยังที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ก็สักพักใหญ่แล้วครับ
กี่ปี
ประมาณประมาณปีนึงครับ
ปีหนึ่งที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ไปหลอกลวงผู้เสียหายยังไงบ้างคะ
ไม่ครับมันมีอยู่คนหนึ่งที่ ที่ที่เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเอาผมเข้าตำรวจได้แต่ทีนี้แล้วเขาเขาแจ้งผมมาว่าเขาสามารถที่จะเอาผมเข้าได้ แล้วมีวันหนึ่งเขาโทรมาหาผมเขาบอกว่า เข้าได้แล้วนะผมก็เลยไปตัดชุดตำรวจมาแล้วพอผมรู้ทีหลังว่า ผมไม่ได้เป็นตำรวจผมก็เลยไม่ได้ใส่อีกเลยพี่แต่หลังจากก่อนที่ผม ก่อนที่ผมจะจะรู้ว่าผมจะเป็นตำรวจเนี่ยผมก็ไปหาพรรคพวก ไปหาพรรคพวกว่าเออได้เข้าตำรวจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับข้อหานั้นเอาข้อหานี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ว่าข้อหาก็จะมีทางผู้เสียหายอยู่แล้วเบื้องต้นนะครับเท่าเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แต่ว่ามันผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน เขาก็ดำเนินการต่อไปนะครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับผู้สื่อข่าว
จะขอท่านหยิบบัตรใบขับขี่เขาก็ไปที่ถ่ายเอกสารขยายจะได้แบบ
ที่
อ่าครับครับพร้อมกันนะโชว์โชว์ให้ท่านโชว์พร้อมกันครับ
ปกติแล้วถ่ายได้ นะครับถ้าเกิดใส่ชุดต้องต้องมีหลักฐานแสดงไหมฮะถ้าเกิดเป็นข้าราชการ
เดี๋ยวก็ว่าอีกที
แบบนี้ทางเจ้าหน้าที่จะมีความผิดด้วยนะครับสำหรับการออกบัตรตัวนี้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าอีกทีนะครับ
ก่อนก่อนที่จะถ่ายนี่มันต้องมีเอกสารแสดงก่อนนะคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง
จะถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ถ่ายตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องแสดง
ตรวจสอบเอกสาร
ครับไม่ต้องมีการตรวจสอบ
ไม่ไม่ถ้าจะทำงานขี่รถถ่ายตรง
จะใส่บ้างเหรอจะใส่บ้าง จะใส่บ้าง โอเคมีประเด็นอื่นไหมครับ
ถ่ายด้วย
คือคือเบื้องเบื้องต้นเนี่ยรูปอะไรมาเนี่ยขอให้เป็นตัวคนนี้เนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้กำหนดขนส่ง เบื้องต้นนะครับส่วนอะไรละเอียดอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเรา แจ้งครับ ทางผู้เสียหายมีอะไรไหม
สอบถามผู้เสียหาย
สอบถามผู้เสียหาย
ผู้เสียหาย
หัวหน้าวินอ่ะ หัวหน้าวินอยู่ตรงนี้ครับประธานเลยไม่ใช่หัวหน้าธรรมดา
คือคือที่ให้เขาขับเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นตำรวจเหรอครับพี่
ไม่ไม่ไม่ทราบเลยนะครับว่าว่าเขาเขาเป็นตำรวจมาก่อน ไม่ไม่ไม่ทราบเลย เพราะว่าเขามาก็มาถูกต้องนะตามในเขามีชื่อลงชื่อที่คงที่เขตอะไรเอ่อปกติทุกอย่างครับผมคือไม่ละแค่ทายว่าเขาเคยเป็นเขาเป็นตำรวจมาแต่ว่าเขาเคยแต่งตัวมา เรียบร้อยตำรวจโทมาที่วินหนึ่งสองครั้งแล้วก็มาแป๊บนึงเขาขึ้นรถกลับไปเลยก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมากมายนะนะแค่นั้นเอง นะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเขาเป็นตำรวจมาก่อนนี่พวกผมไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเขาผมพวกผมจะไม่ยุ่งนะก็จะไม่จะไม่ซักถามว่าเรื่องส่วนตัวเขา คือว่าเขาจะทำอะไร เราไม่ทราบเพราะว่าผมจะดูแลเฉพาะในวินเท่านั้นเองนะแต่ว่าเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคลนี้ผมจะไม่ไม่ก้าวก่ายนะครับ คราวนี้คราวนี้ว่าเขา เที่ยวที่ว่าเขาเป็นตำรวจมาก่อนนี่ผมไม่ทราบเลยนะแต่น้องน้องเขาบอกว่าทราบมาตลอดนะครับ แต่เขายังไม่เขายังเชื่อว่าอ่าเป็นตำรวจแต่พวกผมเห็นแค่แค่สองครั้งเองครับ
แต่เขาก็ไม่ได้แอบอ้างกับเราโดยตรงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือเขาไม่ได้พูดอะไรคือหมายว่าเขาแต่งตัวมาแค่นั้น
แต่งชุดมา
แสดงตัว
แต่งชุดมาแล้วไม่ไม่ได้พูดอะไรมาพอแต่งตัวมาแล้วก็ลงรถมาปั๊บแล้วพูดปั๊บแล้วก็ไปเลยนะเออไม่ได้คุยอะไรคือว่าเราเห็นแล้วแต่งชุดตำรวจนะ แค่นั้นเองครับ คือว่าแต่ว่าที่ว่าจะรู้ว่าก่อนว่าเขาเป็นตำรวจแล้ว ไม่รู้มาเลย ประมาณสองปีถึงสามปีประมาณนี้ครับ แค่นั้นเองครับผม
เขาเขาใส่มาบ่อยไหมครับชุดตำรวจที่ที่ว่า
ก็ผมเห็นแค่สองครั้งเองครับผม
วันที่มาขอวิ่งที่
ไม่คือ
ขอไปแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วก็
ก็มาเฉยๆมาเยี่ยมเยียน
เวลา มาเยี่ยมมาเวลาเขาขับรถผ่านมาแล้วก็คนลงมาแวะแล้วแล้วก็
อืม
แล้วก็ไปอะไรเงี้ยพอลงเปิดประตูมาแล้วก็ไป
อืม
อ่ามาคุยก็แล้วก็ไปเลยครับผม
บอกเป็นตำรวจแต่ไม่ต้องการให้ที่ทำงานรู้ใช่ไหม
ถ้าที่ทำตรงนั้นคือว่าแต่งตัวออกมาออกมาใช่ไหมแต่ขับรถมาแล้วก็มาจอดรถปั๊บ แล้วก็เปิดประตูออกมาแล้วก็เดินแล้วก็ คุยคำสองคำแต่ว่าผมไม่ได้คุยด้วยเพราะว่า เห็นว่าไปลงมาแล้วเขาเขาก็ไปแค่นั้นเองครับผม แต่ว่าที่ว่าเขาเป็นตำรวจมาก่อนนี่ผมไม่ทราบ เราทราบกันตอนที่ว่าเขาแต่งชุดตำรวจมาแล้วนะครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ทหารมีเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่าน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ